วันนี้นะครับทุกคนผมไปเจอเครื่องมือตัวหนึ่งที่บอกเลยว่าโคตรดีนะฮะ ก็เลยจะพาทุกคนเนี่ยมาดูนะนะครับว่ามันดียังไงนะครับ ซึ่งทุกคนก็ไปติดตั้งแล้วก็ใช้งานกันได้เลยนะครับ ซึ่งมันชื่อว่า Augment Code นะครับผม ก็คือเป็น เอ ไอ นี่แหละเออนะครับ ก่อนหน้าเนี่ยคือผมเนี่ยรู้สึกว่าจะไปลองใช้เป็น Cursor แต่ทีเนี้ยก็มาเจอตัวนี้ เออ ก็เลยลองใช้ดูนะครับ เพราะว่ามันสามารถติดตั้งใน VScode ได้นะครับ ใช้ใน Vim ได้ NeoVim ได้ IntelliJ ได้นะครับผม ก็เลยนี่แหละอยากจะพาทุกคนมาดูนะครับ อ่ะ ก็นี่ฮะ ทุกคนสามารถที่จะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้ได้นะครับผม ก็คือ augment code dot com นะครับ นี่แล้วก็มา install now ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดทุกคนใช้ Vim ใช้ NeoVim IntelliJ อะไรเงี้ย เออ หรือว่า VScode ก็ติดตั้งได้เลยนะครับผม ซึ่งก็จริงๆเนี่ย อันนี้ผมคงไม่ต้องอธิบายอะไรมาก เพราะเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้ว เออ ว่ามันใช้ยังไงเนาะ พวกแบบ เอ ไอ พวกนี้นะนะครับ นี่ฮะ ตรงเนี้ยเขาจะมีเป็นอ่า leaderboard ด้วยนะว่ามันแบบดียังไงนะ เออ แบบ performance ของมัน การแข่งขันกับเจ้าอื่นๆ อะไรเงี้ย เออ นะครับ เนี่ย เห็นไหมนะฮะ ก็จะเห็นได้ว่าคือก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม อ่า นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมาให้ดูอีกนะฮะ อันนี้คือเขาเปรียบเทียบกับ GitHub Copilot ก็จะเห็นว่าแบบ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะ นะฮะ ก็คือความแม่นยำนะครับ ก็จะดีกว่า GitHub Copilot มากๆนะครับ โอเคนะฮะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวพามาดู pricing กันสักนิดหนึ่งนะครับผม อ่า จริงๆ เนี่ยเขาจะมีให้เราสามารถลองใช้ได้นะ สิบสี่ วันนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะเสียเงินก็ สามสิบ เหรียญต่อเดือนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของอ่า plan free นิดนึงนะครับ ก็คือเป็น community นะครับ นี่ฮะ ทุกคนจะเห็นว่าคือถ้าเราใช้แบบทั่วๆไปผมว่ามันก็เอาอยู่แล้วนะ เออเนี่ยเห็นไหมนะครับ ก็คือสำหรับคนที่อยากจะเริ่มแบบใช้ เอ ไอ ในการเขียนโค้ดเนี่ยนะครับ อ่าก็จะมีประมาณนี้ก็คือ limited to ห้าสิบ agent request นะครับ สามพัน chat message unlimited completion unlimited instruction unlimited next edit community support นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ จริงๆผมมองว่าเออมันก็โอเคเลยนะ ซึ่งผมก็ลองติดตั้งแล้วก็ใช้งานดูแล้วเมื่อกี้นี้นะครับ ผมลองสร้างเป็นแบบก็คือเป็นระบบ login เออสมัครสมาชิก login ด้วย Node.js นะนะครับนี่ ซึ่งจริงๆ เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นวิดีโอ speed ให้ดูที่ผมนั่งทำเมื่อกี้นะ ผมนั่งทำไปประมาณไม่ถึง สิบ นาที เออ ก็เสร็จเรียบร้อยคือเร็วมากๆนะครับ อ่า เนี่ย ก็ให้ทุกคนดูตามวิดีโอเลยนะครับผม นะฮะ ผมก็เขียนคำสั่ง เออ บอกเขาว่าอยากได้แบบนี้อะไรเงี้ย เออ เขาก็ gen โค้ดมาให้นะครับ อ่า เนี่ย ก็เดี๋ยวพามาดูโค้ดตรงนี้นิดนึงนะครับ เนี่ย เห็นไหม หลังจากเราติดตั้งเสร็จจริงๆ ทุกคนสามารถ อ่า search ใน VScode extension นะว่า Augment นะครับผมอ่าเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้เห็นไหมอ่าแล้วก็ติดตั้งจากนั้นก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จมันก็จะขึ้นมาตรงนี้ แล้วเราก็สามารถที่จะเริ่มใช้งานได้เลยเนี่ย ก็คือพิมพ์แชทบอกว่าเราต้องการโค้ดประมาณไหนอะไรเงี้ยเออนะครับอ่าซึ่งตรงนี้ก็น่าจะไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะ เพราะว่าน่าจะรู้อยู่แล้ว ชาว dev สาย dev นะฮะ เนี่ยเห็นไหมผมก็พิมพ์บอกเขาว่าอ่ะ create a Node.js register login system using J W T E J S as a template engine and use MySQL as a database นะครับ นี่เขาก็ gen มาปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเห็นไหมเรียบร้อยนะครับอ่าซึ่งเนี่ยก็เดี๋ยวผมเปิดขึ้นมาให้ดู โปรเจกต์ที่ทำเมื่อกี้เลยนะครับนี่เห็นไหมเนี่ยก็มีฐานข้อมูล MySQL นะครับเป็นระบบสมัครสมาชิกล็อกอินนะครับ อันนี้ผมก็ตอนแรกเนี่ยที่เขา gen มาตอนแรกมันจะแบบไม่ได้มีอ่าเป็น ซี เอส เอส นะ ยู ไอ ก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ผมก็เลยบอกเขาอ่าให้แบบเพิ่ม Tailwind เข้าไปอะไรเงี้ยครับเขาก็จะไปดูโค้ดในโปรเจกต์ของเรานะเออนะครับว่าเออมันมีส่วนไหนอะไรเงี้ยเนี่ยเขาก็เพิ่มโค้ด Tailwind ให้เรานะครับซึ่งผมบอกเลยว่าคือแบบดีมากๆนะนะครับจริงๆ ใครใช้แบบตัวอื่นก็น่าจะรู้อยู่แล้วเออนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยผมมองว่ามันก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับเผื่อใครสนใจนะนะครับเนี่ยก็ตามที่ให้ทุกคนดูนะว่าคือ plan ฟรีเนี่ยนะครับจริงๆ ผมมองว่ามันก็ใช้ได้แบบดีมากๆนะเนี่ยเพราะว่ามันมีแบบเออ unlimited completions นะครับ unlimited instruction อะไรพวกนี้นะนะครับส่วน chat message เนี่ยก็คือใช้ได้แบบ สามพัน นะฮะเดี๋ยวผมลอง sign in ตรงนี้เข้ามาหน่อยอ่าซึ่งตรงเนี้ยตอนนี้ผมใช้เป็น plan นี้อยู่นะก็คือ plan developer นะครับเพราะว่าเราสามารถใช้ได้ สิบสี่ วันใช่ไหมเออถ้าเราใช้เสร็จปุ๊บเราก็สามารถเปลี่ยนมาเป็น community ได้นะครับผมจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ดูนะนะครับอ่ะลอง switch plan เลยนะครับผมเนี่ยเราสามารถดูอ่า your usage ได้นะนะครับเดี๋ยวผมลอง refresh นะอ่ะเมื่อกี้นี้นะนะครับก็คือจริงๆเนี่ยผมน่าจะใช้ตัว chat message ไปน่าจะประมาณ สาม ครั้งนี่แหละเนี่ยมันก็จะขึ้นให้เราดูนะ เดี๋ยวลองมาแบบใช้เพิ่มเติมดูนะ อย่างเช่นเดี๋ยวตรงเนี้ยผมรู้สึกว่า อ่าในส่วนของระบบอ่าสมัครสมาชิกนะฮะก็คือผมรู้สึกว่ามันยังไม่ได้มีการแบบเช็คอ่า username ซ้ำนะเออนะครับอ่ะเดี๋ยวผมมาบอกเขาก่อนนะครับว่า check duplicate username in register route อ่ะนะครับก็เขียนประมาณนี้เขาน่าจะรู้อยู่อ่านี่ฮะเห็นไหมเขาก็จะเพิ่มนะฮะคือแป๊บเดียวนะครับเนี่ยหลังจากพอเรา gen เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็กด apply ได้เลยปุ๊บอ่าซึ่งเขาก็จะมาเช็คตัวไฟล์ app dot js ของเราเห็นไหมเนี่ยมันก็จะเป็นโค้ดชุดเดิมนะครับสีแดงๆเนี่ยส่วนไอ้สีเขียวก็คือจะเป็นโค้ดชุดใหม่นะครับผมอ่าโอเคนะก็กดตรงนี้ก็ได้นะครับ accept all ปุ๊บมาเนี่ยเราก็จะได้โค้ดที่มันเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าแล้วก็อย่าลืมกด save ด้วยนะนะครับโอเคเนี่ยมันก็จะเป็นการเพิ่มนะครับการเช็ค username ว่าซ้ำหรือเปล่าอ่านะครับผมโอเคนะอ่าทีนี้เดี๋ยวผมจะอ่ารู้สึกว่าถ้าหน้าไอหน้า login นะฮะเอ้ยจริงๆ หน้า register นะนะครับโอเคมันน่าจะมี error แสดงตรงนี้อ่ะเดี๋ยวลองมาดูนะ สมมุติว่า ผมเนี่ย อ่ะจริงๆ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเสร็จผมต้องมา run ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ จริงๆ ติดตั้ง nodemon ก็ได้ แต่ว่าอ่ะเดี๋ยวมาให้ดู refresh นะครับ เมื่อกี้ผมสมัครชื่อ Miler นะ ผมก็อ่ะ Miler นะครับ Miler หนึ่งสองสาม at gmail หนึ่งสองสาม register อ่ะเห็นไหมนะครับว่าก็จะมี username already exists นะฮะ ปรากฏขึ้นมาถ้าเรากลับมาดู อ่าเห็นไหมก็จะเป็นการเช็คตรงนี้ อ่านะครับผม เพราะว่าตอนแรกก็คือไม่ได้มีการเช็คนะนะครับ เห็นไหมเนี่ยคือแบบรวดเร็วมากๆ ใครจะทำโปรเจกต์นี้บอกเลยว่าสบายนะครับ แต่จริงๆคนที่ใช้ตัวอื่นมาก็น่าจะเออรู้อยู่แล้วว่าไอตัว เอ ไอ แบบที่มันเป็น assistant ในการช่วยเขียนโค้ดแบบเนี้ยนะครับ มันก็จะมีหลายตัวนะเออ แต่ตัวเนี้ยผมก็เห็นนะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะเอามาเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ เนี่ยคือแบบดีดีมากนะครับบอกเลยโอเคทีนี้เดี๋ยวลองมา sign in สมมุติว่าผมใช้อีเมลที่ไม่มีอยู่จริง อ่ะ เห็นปะก็จะขึ้น invalid credentials นะครับ เนี่ย คือแบบใช้งานง่ายมากนะนะครับ เดี๋ยวผมลองล็อกอินเข้ามาปึ๊บ อ่ะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นหน้าแดชบอร์ดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้เขาอ่า เอาเป็นอะไรดี add a CRUD functionality โอเค อ่ะ เขียนแค่นี้พอนะครับ เขาน่าจะรู้อยู่นะครับ อ่า ตรงนี้ครับทุกคนมาดูนะ ก็จะเห็นว่าเขาก็จะมีนะครับ อ่า ให้เราแบบไปสร้างฐานข้อมูล อ่า แล้วก็เนี่ย เดี๋ยวรอเขา gen เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวลองมาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เราเพิ่มเป็น CRUD functionality นะครับ เพิ่มลบแก้ไขข้อมูลนะ โอเค เรียบร้อยนะครับ อ่า เราก็มาด้านบนก่อน ก็คือ เดี๋ยวเรามา copy code ตรงนี้นะครับ อ่า copy มา เราก็ไปที่ฐานข้อมูล มาที่ฐานข้อมูล เอส คิว แอล วางลงไป อันนี้ก็สร้างตารางนะครับ task นะครับ ก็จะมีตามนี้ปึ๊บปั๊บ อ่ะ แค่นี้เราก็กด go ไปเลย โอเค มาแล้ว จากนั้นส่วนต่อไปครับก็คือหน้า dashboard เดี๋ยวผมจะกด apply เลย อ่า นะฮะ กด apply ไป เขาก็จะเพิ่มอะไรพวกนี้มา ก็กดไปเลย กด save อ่ะ มาที่ dashboard กด save ไป เดี๋ยวก่อน มี error อะไรเอ่ยตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวลองมาดูหน้า dashboard นะครับ นี่หน้า dashboard ก็จะมีเห็นไหมมีฟอร์ม มีอะไรมานะครับ โอเคนะฮะ อ่ะ เห็นไหมได้แล้ว ทีนี้เดี๋ยวมาดู dashboard มันขาดอะไร มันผิดตรงไหน expression expected เดี๋ยวผมก็ให้เขาแก้เลยแล้วกันนะครับ fix code error in the dashboard อ้าว เขียนผิด โอเค ไม่ไม่น่าจะเป็นไร น่าจะเข้าใจอยู่ อ่า นี่เขาก็จะแก้นะครับ มันอยู่ตรงไหนตรงนี้ task list นะครับ ก็คือในส่วนของการแสดงผลข้อมูล task นะฮะ อ่า เดี๋ยวเราเข้า gen ก่อน โอเคครับ เราก็มา apply อ่ะ เวลาเรา apply เนี่ย สังเกตนะ คือมัน มันจะเป็นสีเขียวนะครับ อ่า โอเค อันนี้ถูกแล้ว เห็นไหม เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ที่ app dot js ก็ apply ไปนะครับ ปึ๊บ โอเค ที่แอปกด save ไป อ่ะ ทีนี้เราก็มาทดสอบกันครับ ผมมา refresh ก่อน คิดว่าน่าจะใช้ได้ title ก็ลอง post หนึ่ง เดี๋ยวผมไปเอาข้อมูลตรงนี้มานิดนึง โอเค แท็บไป อ่า นี่ครับ ก็ลอง add task อ่า ตรงนี้เดี๋ยวก่อน มีปัญหานิดนึงนะครับผม ในการที่เราเพิ่มข้อมูลนะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวกลับมาครับ เพราะว่าเรายังทำไม่เสร็จใช่ไหม เออ นะครับ เมื่อกี้เราแก้ไอ้เมื่อกี้ไป เดี๋ยวเรามาเพิ่มตรงนี้ต่อ ก็คือพวกโค้ดนะครับ route ต่างๆในการเพิ่มข้อมูลนะ ก็ apply ไป โอเค นะฮะ เออ เมื่อกี้ผมเหมือนจะลืมตรงนี้นะ เมื่อกี้นี้ น่าจะเรียบร้อยนะครับ ลอง refresh แล้วลองเพิ่มข้อมูลดู อ่า ใส่ข้อมูลลงไป หรือผมน่าจะต้องเดี๋ยวลอง re server นะครับผม โอเค อ่ะ มา refresh เพิ่ม post อ่า นี่ครับทุกคนก็จะเห็นว่าได้แล้วเห็นไหมนะครับ การเพิ่มข้อมูลนี่ก็จะมีแบบขึ้น complete สามารถ edit ได้นี่ฮะ edit ได้ฮะลองใส่ post หนึ่ง edit อ่า ใส่ไป save นี่เห็นไหมมานะฮะ โอเคครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับ ก็นี่ฮะเป็นเครื่องมือในการช่วยเขียนโค้ดอีกตัวหนึ่งนะ ที่น่าสนใจมากๆนะนะครับสำหรับใครที่อยากจะลองใช้ก็แนะนำให้ดาวน์โหลด แล้วก็ลองติดตั้งลองใช้งานดูนะครับ ซึ่งผมก็มองว่าก็เป็นตัวช่วยที่ดีนะครับ ให้เราเนี่ยเขียนโค้ดได้เร็วขึ้นนะ ให้งานเสร็จเร็วขึ้นนะครับ ผมก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ และเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้จารย์โอมนะครับผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ได้นะครับ เพียงแค่สมัครสมาชิก Supporter เดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ สิ่งที่ทุกคนจะได้รับนะครับก็คือจะเป็น badge เท่ๆแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นป้ายติดชื่อในช่องแชทนะครับ แล้วก็ Custom Emoji นะครับ เอาไว้ใช้เล่นกันได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของโพสต์ลับนะครับที่เฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับที่จะสามารถเห็นโพสต์นี้ได้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่สมัครเป็น Membership นะครับก็ขอให้ติดตามแล้วก็ support จารย์โอมไปนานๆเลยนะครับผมจารย์โอมรักทุกคนครับ